ครบของชีวิตในการต่อสู้สู่สันติและมิตรภาพมือมิดไม่ใช่มือมามือสร้างสันสู่สันติภาพสันติภาพจะเกิดขึ้นได้ทุกหัวใจต้องมีความเป็นธรรมความเป็นธรรมเกิดจากหัวใจร้อมรวมไปให้เป็นพลัง เพื่อชีวิตในการต่อสู้สู่สันติและมิตรภาพมือมิตรไม่ใช่มือมนันมือสร้างสันสู่สันติภาพสันติภาพจะเกิดขึ้นได้ทุกหัวใจต้องมีความเป็นธรรม ความเป็นธรรมเกิดจากหัวใจล้อมรัวไปให้เป็นพลังเพื่อชีวิตในการต่อสู้สู่สันติและมิตรภาพนะครับแม่มีลูกพี่จีนปิดท้ายะนะครับก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับทุกๆท,ท่านนะครับที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้านนะครับ อาจจะเป็นอยู่ในบ้านหรืออยู่นอกบ้านก็ได้นะครับตอนนี้ในช่วงรายการของศิลปะดนตรีกวีประชาชนนะครับผมถวนลรบพรเลเสนหรือว,ว่าไก่ราดํำเนินแล้วก็วันนี้มีน้องพิธีกรอีกท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้รายงานตัวน้องต้าน้องตา้าไม่ขอไม่ลอยหน่อยครับขอเสียงไม้ลอยหน่อยสองสามสี่ครับสวัสดีครับ<า>มผมต้านะครับ ภูริตนะครับจากวงวิภาวดีวิภาวดีมาช่วยเป็นพิธีกรแบบพิธีการมาช่วยสัมภาษณ์มาช่วยสัมภาษณ์ก็มาช่วยบอกเล่าเรื่องราวและกันของของพี่พี่ที่ใช้เสียงดนตรีในการในการต่อสู้เคียงข้างประชาชนแล้ก็เคียงข้างพวกเราครับวันนี้เราได้อัญเชิญวงอัศดงและวงอาสมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทางบ้านไปด้วยนะอันเชิญเลยเหรอพี่อันเชิญเรียกแล้วดูดีหน่อยแล้วดูแล้วโอ้โหอันเชิญมันใหญ่เกินไปต้องไปอยู่บนหิ้งใช่ไหมผมว่าน่าจะเปิดด้วยเพลงสักหน่อยนะเปิดเพลงสักเพลงหนึ่งของอาสดงและอาสมจะรวมเป็นอะไรก็ไม่รู้ล่ะเดี๋ยวให้ว่ากันเป็นอนาคตเป็นอนาคตใช่ไหมวันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นร่วมกันคือมันคืออนาคตของ ของการเดินทางของอสดงครับคุณตุ้มดินเดิมก็อัสดงเก่าตอนนี้ก็เป็นแยกก็เป็นอาสมอาสมแบรนเมื่อก่อนใช้อาสดงแล้วเป็นดินเดิมครับแล้วก็มาเป็นอาสมครับมีสมาชิกสมาชิกอาสมก็5คน6คนแล้วครับอ๋อก็เลยแยกกันออกไปอีกที่หนึ่งครับผมส่วนพี่เดชก็มีพี่ติ๊กมาด้วยอืมพี่ติ๊กนี่ก็อีกวงนึงอีก ชานชลาส่วนพี่สันก็อีกวงไหมอยู่อสมเหมือนกันอ๋ออยู่อสมนี่พี่คืองานต่อสู้ครั้งนี้คือคือพวกเราเนี่ยมันรวมมันรวมมันรวมตัวแล้วก็มันมันมันร่วมกันต่อสู้กันสร้างกันได้อีกหลายวงเลยนะหมายความว่ามาเจอกันใช่โดยเหตุการณ์แล้วก็มารวมกันผมเมื่อคนตุ้มนี่ห้าปีแล้วนะไม่ได้เล่นรวมกันไม่เล่นที่นี่แหละอ๋อฮะมาเจอกันที่ลาดดำเนินเนาะ ใช่ใช่ที่เดชมาชวนเล่นลาดาเนินก่อนถือว่ามามาเปิดฉากประวัติศาสตร์หน้าใหม่แล้วก็อาจจะรวมวงแล้วก็เปลี่ยนชื่อวงอีกห่างหายห่างหายกันมาตั้งแต่ยุคปิดทำเนียบนะเอันนี้ช่วงช่วงรอบดึกๆนี่ลองฟังเพลงพี่จะนําเสนอเพลงอะไรดีกว่าเนาะให้ให้พี่เดชสบายสบายดีกว่าจะได้ไม่รบกวนพี่น้องเวลาเวลานอนครับเล่นถึงโลกสีเทา ดวงตาให้นโลกสีเทาความปวดปร้าวในสังคมหนึ่งเจ็บทุก์ระทมสายลมแห่งการเชิงชาผ่านวานเดือนเคลื่อน ความทดทอยของคนดีหนึ่งความปรารถนาเดีย่ยังสิ้นสุดมิโรคอยดอกมาก็เป็นสีเทาทะเล เป็นเพียงแสงเงาโรยิในบ้านสีเทาช่งหมุนมองรุดูการผ่านความเงาโลกสีเทาคอยห้ำเตือนโอ้ความวา

ดอกไม้ก็เป็นสีเทาทะเลเป็นเพียงแสงเงาโรอยในบ้านสีเทาช่างมนมองหรดูการผ่านความเงาโลกสีเทา từ ô khoa ngoan lang lư nơi mấy lâu chào khôn đi ô khoa ngoan lang lư nơi mấy lâu trao khôn đi จะคนดีนี่ชื่อเพลงว่าโลกสีเทาครับสีเทาโลกสีเทานะครับไม่ใช่โลกสีใสนะสีเทาเทาหมนๆออกงั้นใช่ไหมคนเรามองโลกสีเทาเยอะพี่คนเรามองโลกสีเทาบางคนก็มองโลกสีขาวบางคนก็มองโลกสีดําอผมกําลังพูดในมุมมองด้วยว่าคนบางอย่างพวกคนบางประเภทเนี่ยมองโลกเป็นสีเทาอ่ามีด้านดีครึ่งหนึ่งมีบ้านด้านด้านชั่วครึ่งหนึ่ง มันไม่ถึงกระดำเลยนะแบบเท่าชั่วดีดำเลยใช่พอมองโลกสีเทาปุ๊บไม่ทําอะไรเลยมันออกกึ่งขาวหน่อยใช่ไม่ทรเลยขาวกึ่งดำกลางๆแต่ไม่แต่ก็ยังไม่ใช่หินกระหยางนะออกเท่าๆโลกสีเทานก็ผมจะใช้ศัพท์ว่าอะไรผมลมแล้วเวไม่เป็นน้ำขุน เป็นท้องคุณอ๋อคุณถ้ายินอย่ามันมันชัดเจนนะพี่แยกกันชัดเจนนะยินอย่างสีเทาสีเทานี่มันมันมันรวมมันรวมกันมาจากใจที่คุณมันมนมวลเงี้ยนะครับเดี๋ยวให้แกตั้งกันก่าจะจบครึ่งชั่วโมงนี้น่าจะได้ชื่อวงที่รวมอาสมกับอาสดงเพราะยังไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีจริงๆวงนี้ผมขอเขาอยู่อะไรดิขอมาอยู่าสมาสมจริงมีห้าคน ใช่ไหมห้าคนใช่ไหมน่าจะประมาณนั้นรวมผมก็เป็นหกคนโอเคครับถ้าเป็นทหารอยู่ยะลาคนนึ่งออได้รับใช้ชาติเป็นทหารอยู่อยู่ที่ยะลาครับเป็นตำรวจอยู่ที่นี่มีม้างไหมฮะก็ไม่มีแล้วพวกเราไม่รับตำรวจเราไม่เดี๋ยวคนนี้ก็สัมภาษณ์พูดคุยนะครับว่าทําไมถึงเข้ามาร่วมในเหตุการณ์การต่อสู้ของภาคประชาชนนะครับเพราะว่าหลายคนก็ต้องมีแนวความคิดตัวเองกว่าจะเข้าร่วม ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะเข้าร่วมเพราะว่ามันก็ต้องเสี่ยงกับทั้งระเบิดทั้งปืนทั้งเมื่อวานนี้ก็ที่ลาดประสงค์ใช่ไหมครับก่อนหน้านี้ก็ยังมีหลายจุดเมื่อก่อนลาดเท้าตั้งกันทุกวันโยนทุกวันยิงทุกวันนะครับที่ต่างจังหวัดที่ตราดล่าสุดอีกเป็นร้อยชีวิตที่บาดเจ็บเสียชีวิตสองนะครับเมื่อวานนี้ก็มีเสียชีวิตอีกที่ลาดประสงค์ที่ลาดประสงค์ใช่์ะนะครับ ควนี้เนี่ยก็อยากถามว่าทําไมถึงได้เข้าเหตุร่วมเหตุการณ์การต่อสู้ตั้งแต่อดีตอาจจะเรื่องเขื่อนเรื่องการต่อสู้เรื่องอะไรที่เราต่อสู้มาจนมาถึงปัจจุบันเนี้ยยุคปัจจุบันเนี้ยมีความคิดยังไงหัวใจมันเป็นยังไง,ม,ง,ไงมันบอกยังไงผมก่อนใช่ไหมครับพี่เดชก่อนนะผมพี่เลยเหรอนะครับพี่เดชก่อน <laughs> ให้เกียรติหมดเลยขอบคุณน้องไก่ครับ <laughs> <laughs> สําหรับความคิดผมมัน พวกเราทำงานแบบนี้พวกเราเล่นดนตรีกันแบบนี้มีความคิดในบทเพลงแบบนี้ผมถือว่าเป็นหน้าที่ที่พวกเราต้องสมควรจะลุกขึ้นมาต่อสู้กับสิ่งที่มันเป็นอยุติธรรมบางคนไม่เห็นหน้าตาความอายุติธรรมได้สมน้าตามเป็นยังไงบางคนไม่เห็นนะครับแต่ความอายุติธรรมเนี่ยมันมันอยู่ทุกทุกส่วนทุกฝ่ายของของสังคมบ้านเรามันมีหมดเลยมันก็ทั่งอย่างพี่ไก่พูดเรื่องเขื่อนครับเขื่อนมนุษย์กับ สร้างความอายุติธรรมกับกับธรรมชาติการเมืองการเมืองก็คือการอยู่การกินนักการเมืองก็สร้างความอายุติธรรมแก่ประชาชนนี่คือเหตุผลสำหรับผมนะที่เข้าที่เข้าร่วมในการต่อสู้ครับเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ไก่ผมอยากอยากอยากทราบว่าทำไมเอาอย่างนี้ดีกว่าครั้งแรก ที่เริ่มออกมาเคลื่อนไหว,ด,วด้วยด้วยด้วยเสียงเพลงแล้วก็เคลื่อนไหวเคียงข้างกับประชาชนแล้วก็ต่อสู้กับความอายุที่ทำทั้งหลายเนี่ยครั้งแรกเมื่อเมื่อไหร่ครับครั้งแรกใช่ไหมโอ้มันหลายครั้งหล <c oughs> ายดวนหลายครั้งเอาเอาเอาที่ที่ที่ผ่านผ่านมาแล้วค่อนข้างชัดเจนครั้งรครั้งแรกเมื่อไหร่ฮะมันจริงๆพวกเราชัดเจนทุกง,งานชัดเจนทุกง,งานอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าครั้งแรกที่<ห>ผมจําปีพศไม่ได้แต่ยังไงก็น้องพี่ไก่แหละ เอาคนอื่นพูดมั่งดีกว่าไหมได้ได้เอาคณตุ้มก่อนเดี๋ยวให้พี่ตุ้มพี่ตุ้มมาสมนะครับอถามถามมตาถามตาถามคือคือส่วนตัวเราก็ก็เล่นดนตรีแล้วก็เป็นเป็นเป็นวงที่ก็เป็นน้องที่สุดน้องเป็นน้องที่สุดของของของการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ครับก็มีคําถามเหมือนกันนะมีคําถามกับตัวเองมาโดยตลอดว่าอิทธิพลของของของเสียงเพลงที่เรา ตั้งใจทํากันขึ้นมาตั้งใจสร้างมันขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ต่อสู้กับความอายุที่ทำอย่างที่พิเดชได้บอกไว้เนี่ยครับในความคิดของพี่ๆวงอาสมและวงอัสดมอาสดงเนี่ยอยากรู้ว่ามันจะมีส่วนในการเปลี่ยนแปลงหรือมีส่วนในการเนี่ย <จะ S 2> ประมาณนี้ยจะทํา <จะ S 1> ให้ประเทศดีขึ้นหรือเปล่าหรือเป็นสิ่งที่จะช่วยบอกต่อได้มันเห็นผลมากน้อยแค่ไหนครับในความคิดของพี่ๆ มันต้องเริ่มจากสำนึกก่อนครับศิลปินที่อย่างผมเล่นร้านเหล้าเล่นร้านเหล้าแล้วก็บทเพลงที่ผมเล่นก็ใหญ่ก็อาจารย์หงาแล้วก็ไล่ไล่ลงมา mm hmm. แล้เขาก็ต่อสู้ด้วยเสียงเพลงมาแล้วเราก็เอาเพลงเข้ามาเล่นาหากินตามร้านเหล้าแต่เราก็มีสำนึกพอที่จะจะต่อต่อยอดจากเพลงรุ่นอาจารย์ mm hmm. แล้วก็มาแสดงออกบนเวทีนี่มันไม่ใช่เวทีการเมืองมันเป็นเวทีของแผ่นดินเราค,คิดแบบนั้นแล้วมัน mm hmm. ไม่รู้ว่าผลมันจะคืออะไรก็ไม่รู้แต่ถ้าวันนี้ได้ทําแล้วมันก็ภูมิใจครับมันอาจจะเป็นเรื่องของการต่อยอดอุดมการอุดมการที่วางไว้ซึ่งสายทอดออกมาเป็นบทเพลงซึ่งบางางคนบางท่านที่อาจจะเป็นศิลปะวาดภาพเป็นการศิลปะวาดภาพการต่อสู้ไปเพราะงานศิลปะมีหลายด้านหลายรอบด้านด้วยอันนี้คือต่อยอดเรื่องของอุดมการที่ที่รุ่นพี่พี่วางไว้นะครับเนี่ยเราจะกลายเป็นรุ่นปู่กันแล้วเพราะรุ่นน้องมาประมาณนั้น มันต้งอยู่ที่จิตสํานึกที่มันที่มันนึกอนจิตสํานึกที่ออกมาแม้แต่เราอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่แต่ขอให้จิตสํานึกเราดีครนะครับมาที่พี่ซันบ้างถามพี่ซันเรื่องของการที่เราเคลื่อนไหวการต่อสู้ในภาคประชาชนที่กระโดดเข้าร่วมในครั้งนี้ดีกว่าว่าทําไมถึงมาทาไมต้องกระโดดเข้าร่วมเพราะว่าผมเป็นคนภาคใต้นะครับมาจา อยู่จังหวัดสตูนะครับสตูนะครับก็ต่อสู้สมัยอยู่ตากใบแล้วนะครับก็มีญาติพี่น้องตากใบครับผมเหตุการณ์ก็แรงที่สุดเลยนะใช่ตอนนี้ก็ก็ยังมีอยู่เนาะครับก็ตั้งแต่ยุคนั้นแหละก็คือปูณิยางอยู่ทักษิณครับที่ทาเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นอยู่ในเหตุการณ์ไหมฮะอยู่ในเหตุการณ์ตากใบอ๋อไม่ไม่ครับ แต่ว่ามีญาติพี่น้องอยู่แถวๆนั้นนะครับก็มาเร่าเรื่องราวให้ฟังครั้งนั้นเสียชีวิตไปกี่คนคนประมาณบอกบอกไม่ได้นะครับมันเยอะมากเยอะเยอก็น่าจะ2องสอคนนะสองสามร้อยคนก็ต่อสู้นะครับต่อสู้เพื่อประเทศชาติด้วยแล้วก็อนาคตของลูกหลานด้วย นี่คือประเด็นนี่คือประเด็นที่เข้าร่วมในเหตุการณ์ครั้งนั้นมันน่าจะฝังลึกในหัวใจใช่ครับนะครับนี่พี่สันนะครับนู้นเลยริมสุดนู้นเลยนะครับพี่ติ๊กหรืชานชลาครับจริงๆแล้วก็เติบโตมาจากทางภาคอีสานนเห็นความทุกข์ยากเห็นอะไรเยอะนะครับจากจากญาติพี่น้องที่อยู่ทางนู้นนะครับนะก็ เห็นการต่อสู้ของเขาตั้งแต่นู้นมานะครับแล้วก็ตัวเองได้มามีอากาศเล่นรุ่นีที่กรุงเทพนะครับก็เลยสมัยก่อนก็เล่นโฟกเล่นอะไรพวกนี้แหละนะครับนะก็เล่นเพียงเพื่อชีวิตนี่แหละเขาเลิกฝูงฝังมาตั้งแต่นู้นเลยนะครับนะก็มันมันเข้าไปในสายเลือดแล้วนะครับนะครับแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เรามาร่วมต่อสู้ด้วยมีคนชักชวนมารู้ว่าดูอยู่แล้วก็ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย จริงๆแล้วตั้งแต่ปีสามห้าแล้วครับพฤษภาธมินข้าวใช่ครับครับสามห้าพฤษภาธมินที่เข้าร่วมเหตุการณ์ใช่ครับแล้วก็ตอนนั้นกระโดดหลบลูกกระสุนใหญ่เลยไม่ใช่หรอเออผมโชคดีผมไปนู่นเวทีที่ขอนแก่นนะพี่อ๋อเวทีย่อยออกไปครับครับที่เขาจัดกระบวนการแต่ละที่ใช่ใช่นั่นแหละก็อยู่ที่ดีก่อนแล้วก็ไปที่ขอนแก่นตอนนั้น พี่ไก่แมงสาจะเป็นหนุ่มหน้ามนคนหน้าหวานอยู่ใช่ไหมพี่สามารถผมเห็นยังจำเหตุการณ์ได้เลยจำได้พี่แดงคารวานเนี่ยก็บอกวิ่งตามกันมาตอนยิงครั้งแรกอ่นนะตอนตีสี่ยิงวันที่สิบเจ็ดนะแดงพูดว่างั้นตอนตีสี่พี่แดงบอกวิ่งตามแล้วมาตอดนเรามีประสบการณ์ผมวิ่งตามตูดแกแล้วแกตัวใหญ่อยังไงโดนแกก่อนเป่าเป่าเป้าหนากว่าเป้าหนากว่า เหตุการณ์พฤษภาทวินที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องเล่าให้ลูกหลานได้ฟังว่าเราล้มเหตุการณ์แต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับการต่อสู้มันมียาวนานมากย้อนไปถึงตุลาโน่นอีกก็เป็นเส้นทางต่อยอดกันไปมันมันยาวนานมากเลยนะครับการต่อสู้ก่อนตุลาพี่ๆเขาเล่าให้ฟังก็มีก่อนหน้านี้อีกในการต่อสู้กับภาครัฐที่ที่เขาเรียกว่าทำสร้างความอยุติธรรมให้กับมวลชน ครับนั่นแหละแล้วก็ใส่ร้ายมวลชนคันไอตัวใส่ร้ายเนี่ยมาทําให้เข้าทนไม่ไหวเอาข่าวไปว่าอย่างนี้ไอตรงนี้ว่าเป็นคอมมอนิสต์เขาไ้เป็นคอมมอนิสต์ก็ใส่ให้เขาเป็นคอมมอนิสต์ซะนั่นแหละในยุคนั้นเลเหมัยนู้นรัฐบาลใส่ให้เราเป็นขบวนซะใช่ป่ะทั้งที่เราทําเพื่ออะไรเราเรารู้กันอยู่ไงแล้วคนก็รู้กันอยู่ใมวลชนก็รู้กันอยู่นะครับอ้านะครับการพูดคุยในเรื่องของการต่อสู้นะครับเราก็จะสลับดนตรีไป เรื่องราวการต่อสู้นะครับให้เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้ใครจะร้องดีพี่เดชครับที่ไก่จะฟังเพลงอะไรครับเดี๋ยวผมก็ฟังเพลงนู่นหรอกคำลรนสมบุญานนทน่ะเสียงโคษนาของน้ำเดี๋ยวรลานะเดี๋ยวเลนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บย่ำแยกกันนะเอาที่ที่วงอาสมกับองอาสัดงเตรียมมาดีกว่านะครับอีกสักเพลงจริงๆพวกเรามาขึ้นไม่เคยเตรียมเพลงกันเลยนะครับ เอาสถานการณ์ตลอดใช่ไหมใช่ใช่เรามองหน้าพี่น้องตลอดเพราะเราจะเล่นเพลงอะไรผมก็มั่นใจว่าไม่ใช่แค่วงพี่ๆที่ที่ปฏิบัติตัวแบบนี้นะฮะมีาวดีกนรสะุดแล้วเป็นทุกวงใช่รับบางทีมันเตรียมมาไงว่าสี่ห้าเพลงสุดท้ายต้องวางออกก่อนเพราะเหตุการณ์มันเปลี่ยนอีกแล้วต้องเปลี่ยนเพลงใช่มาฟังเพลงต่อจากเพลง เปเลงรำไทยโฟดรำงามตามามาเถิดมามาร้องมารำอุ้มแม่งามคำโฟดงามตามเพลงมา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 ,มาเรื่องรา,ารงเร่งรำสุขสันต์เปลงรีทุกชีวิตชื่นบานอยู่ในความเป็นไทยด้วยหัวใจของเรา อย่าให้ใครเขากืืนชาดความเป็นไทยแอวโดยสุกเพลงงามลานนามุงเสียวมวนอกมวนใจพักอีน้องงามพร้อมว่าจะ สโลโสภาึกึงหาบ้านเฮามมามาเรื่องรามางเรื่องรำสุขสันต์เปรมทุกชีวิตช่นบานอยู่ในความเป็นไทยด้วยหัวใจของเราอย่าให้ใครเขาลื่นชาติความเป็นไทย ตุงตุงที่ตุงเสียงพินโมลำแววลำนำเสียงแค่ลำเดินเส้นนองลำเข้ามาฝนนำวัดธนธรรมอีสานบ้านเฮามัมๆๆมมัมมเรื่องรามาา้องเรื่องรำสุขสันเปรมปรีทุกชีวีชื่นบาน อยู่เด้วยความเป็นไทยด้วยหัวใจของเราอย่าให้ใครเขาลืมชาติความเป็นไทยเพลงโนรามาแลนางลุ่มเรือโคเลเพลงโครงร้องเง มีเพลงโบอกเรื่องราวดามควังบุงอาอันดามันสาวนวยเริ่มรำเราเราอยู่รวมกันฟ้าเดียวกันล้วนมิสายเข็ดแคว้นแดนใดเนื้อจดตใต้ราพี่น้องกันมามาเรื่รรองรามาเรื่องรำสุขสันตเปรมปรีทุกชีวิตชื่นบาน อยู่ด้วยความเป็นไทยด้วยหัวใจของเราอย่าให้ใครเขากลืนชาติความเป็นไทย รำางเชื่อเชิญฟอนสารเพลงรำไทยฟอนรำงามตามามาเถิดมามาร้องมารำโอ้แม่งามคำฟอนงามตามเพลงเราเราอยู่รวมกันฟ้าเดียวกันล้วนไม่สายเ็ตแคว้งแดนใดเหนือจดตายเราพี่น้องกัน สุขสันต์เปรมปรยทุกชีวีชื่นบานอยู่ด้ความเป็นไทยด้วยหัวใจของเราอย่าให้ใครเขากลือนชาติวางเป็นไทยมัมามัมามัมมามาเริงรามาร้องเริงรำสุขสันต์เปรมเปรยทุกชีวีชื่นบานอยู่ด้ความเป็นไทยด้วยหัวใจของ เราอย่าให้ใครเขาลืมชาติความเป็นไทยอืมเนี้มันมาจากข้างในจริงนะพี่ไก่เล่นเล่นเอามวลชนที่นี่ลุกขึ้นมาดูเลยนะครับมนี่ก็คือนี่ก็คือทีมงานอัสดงและอาสมนะครับวันนี้ก็พอบอกพอเจาะได้สองเพลง ไม่เคยเล่นสองเพลงมาก่อนใช่ไหมทุกอย่างไม่เคยก็เคยที่การต่อสู้ครั้งนี้หมดแล้วครับนะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งพี่ติ๊กชานชลาครับพี่ติ๊กครับขอบคุณครับแล้วก็พี่ซันครับขอบคุณครับพี่ซันอาสมพิเดชอัศดงนะครับพี่ตุ้มอาสมนะครับแหมสลับกันอย่างนี้มุ่น แล้วก็คืองานของศิลปะนะครับก็ยังถูกถ่ายทอดเรื่องของการต่อสู้ไม่ใช่งานศิลปะที่จะมีแบบที่เราเห็นตามห้างหรือว่าเห็นตามทีวีทั่วไปที่เขาขายกันใช้งานศิลปะเข้ามาในการทําเชิงธุรกิจแต่ศิลปะที่มันเรื่องของการต่อสู้มันก็จะคงมีอยู่แต่อาจจะไม่ได้ถูกถ่ายทอดไปยังสื่อต่างๆนะครับ,รบโดยเฉพาะนักต่อสู้ที่ล้มหายตายจากไปผมเห็นนะวันนี้คลื่นทีวีมีเป็น2-300ช่องนะครับที่เป็นดิจิตอล ก็ยังไม่เห็นมีใครมาพูดถึงการต่อสู้ของนักต่อสู้ที่เคยต่อสู้แล้วก็จากไปแบบสูวิทปัทหนอย่างเงี้ยนะครับใช่ไหมตีกันมาชนอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีทีวีช่องไหนที่จะพูดถึงโดยเฉพาะการต่อสู้ในครั้งนี้บางทีบางช่องก็ไม่ได้พูดถึงเลยด้วยซ้ำนะครับโดยเฉพาะช่องช่องหลักๆก็มีข่าวบ้างแต่อาจจะเป็นข่าวเชิงกลางๆและก็เชิงลบสําหรับเราที่ดูๆนะครับพอดูเราเราแล้วเราเกิดหมันไส้ แต่จริงไม่ต้องไปั่นนส้เราไม่ต้องดูเลยดีกว่าปล่อยไว้เพราะช่วงนี้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะเอียงไปทางซีกอํานาจที่มันเป็นรัฐมากกว่านะครับมันก็จะลําบากในการที่เราดูแล้วก็เกิดอารมณ์เปล่าๆนะครับเราเคลื่อนไหวเราเรา,เราสู้เราใช้สติปัญญาในการขับเคลื่อนในภาคประชาชนครั้งนี้จะดีกว่าโดยเฉพาะงานศิลป,ปะเป็นงานผ่อนคลายคนเราบางทีมันอาจจะตึงเครียดเคลื่อนขอบวนมาตึงเครียดตึงเครียดปุ๊บพอเจองานศิลปะเจอดนตรีเข้าไปมันผ่อนคลายมันคลายขึ้นแทนที่จะเส้นเลือดแตกป๊ะ ันก็ดึงกลับมาบู้อย่าพึ่งแตกอย่าพึ่งแตกสู้ต่อสู้ต่อผ่อนคลายผ่อนคลายได้นะครับแล้วก็ตัวบทเพลงที่เป็นเนื้อหาสาระแนวทางของเพื่อชีวิตนี้ก็ยังคงและท่งไว้ด้วยคุณค่าอยู่เช่นเดิมนะครับวันนี้เวลาหมดเห็นแล้วดูดูายการรายการพี่มาแล้วมาแล้วนะครับเวลาของเราหมดแล้วเพราะเวลาเรามีแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับวันนี้ขอขอบคุณอัศดงอสมนะครับแล้วก็ผมในนามของ รายการศิลปะดนตรีกบีประชาชนน้องต้าฟูลิสนะครับแล้วก็ผมไก่วงอะไรดีราชดำเนนวงมาแรงสาบนะครับก็ต้องขอล่ำลาพี่น้องไว้นะโอกาสเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกนครับสวัสดีครับขอบคุณทุกทุกท่านเลยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมกับเวทีราชดำเนินเวทีปทุมวันแล้วนะครับต้องขอทษดุกวัน